สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ได้เวลาไปดาวแล้วนะคะ ดาวปกติกับดาว VIP อีกแล้ว เมื่อเช้าไปยังไงเห็นบอเห็นยังบอนี่ มาแบบนี้เลย ไม่รู้จะพูดอย่างไร นะคะ แล้วก็44เห็นไหม แต่ว่าดาวปกติเนี่ย ก็มานะคะ แต่ว่าไม่ได้มาแบบ1กับ2นะ แต่มาแบบ นี่แล้วก็มา นี่นะคะเห็นไหม มาจากไหนล่ะ มาวินนี่เห็นไหม นะคะ27กับ72กับ7007นี่มันเป็นเลข นี่นะทุกคนเอาจริงๆนะคะ นี่นะ นะคะมารอบต่อไปกันเลยไปไหนล่ะพลอยของเราเอาพาพลอยกันเด้อ นี่เลยค่ะ ไปแบบนี้เลย เราวินให้นะคะ เราไม่เจาะวันนี้ เราวินให้เลย เอาปากกาสี หาเงินซื้อปากกาอีกก่อน ช่วงนี้ปากกาเปลือง13 14 16ต้องมี19แล้วตอนเนี้ย กลับแบบเจ็บแสบมากนะฮานอยดิไปดูฮานอยดิถ้าใครเล่นฮานอยจะรู้เลยอ่ะวันนี้เราให้1116ให้11อะไรนะก็กลับหัวเหมือนกันเดี๋ยวเป็นนะ แต่ลาวพัฒนาก็ปังๆนะทุกคน เราให้16แต่เราดัก19ไว้ออก19จริงๆ มันเป็นยังไงก็ไม่รู้กับนะกับการหวยกลับหัวเนี่ย28เด่น36ค่ะ แค่นี้เองพอเลิก พอเลยจบเลยนะคะ ประมาณนี้ ไม่มีอะไรมากมายค่ะ เพราะว่าเราวิน ทุกคนเล่นหุ้นบางคนก็ต้องรูดอยู่แล้วนะคะ หรือบางคนก็จะวินอยู่แล้ว แต่วันนี้เราวิน ที่จริงเราจะให้วินแค่3416แต่ว่าเราอยากให้วินนี้ด้วย วิน3416ก็ได้นะคะ เอาไปไหนแล้ว ให้เน้นอะไรอ่ะเน้นอะไรแก้ว เน้นอะไร เน้นอะไร นี่นะคะ นี่ ถ้าจะแยกดาว3กับ4 3 2 3 6 3 9 4 0 4 3 4 7 1 0 1 4 1 7 6 2 6 5 6 9ซื้อ62ต้องมี29นะ แล้วเด่นคือวิน อันนี้ให้เลยจบแค่นี้นะคะแล้วก็อันนี้ เด่น3กับ6 3 2 3 6 3 9 6 2 6 5 6 9แค่นี้เองนะคะนี่มีอยู่แล้วนี่6กับ3อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ชอบแบบไหนให้เล่นแบบนั้นนะคะวินแค่4ตัวนี้ก็ได้นะคะหรือจะวิน6ตัวก็ได้นะคะ ประมาณนี้ขอให้โชคดีค่ะ